ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมชาย เรื่อยเปื่อยนะครับผม ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อคืนนะครับ มีลมฝนพายุนะครับผม รุนแรงมากนะครับ นี่ฮะ ก็มาดูความเสียหาย นี่คือเต็นท์นะครับ โครงเต็นท์ ดูนะครับ โครงเต็นท์นะครับ ปลิวขึ้นไปอยู่บนหลังคานะครับ นี่ของเต็นท์ในวัดนะครับ เต็นท์วัดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีต้นไม้ใหญ่ล้มนะครับ ในวัด เดี๋ยวผมจะปาเข้าไปดูนะครับผมเนาะ ไปครับ ไปดูในวัดกัน โอ้โห นี่เป็นสภาพต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ อายุก็คงเป็น 100 ปีขึ้นนะครับ ผมเกิดขึ้นมา ผมก็เจอละ ต้นไม้ต้นธงนะครับ เป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านนะครับผม ซึ่งอยู่ในวัดนะครับ ขณะที่ผมยืนถ่ายนี่ผมยังขนลุกเลยนะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่มากนะครับผม ผมบ่คิดบ่ฝันว่าเปิ้นจะล้มนะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนลมแฮง ทั้งฟ้าทั้งฝนครับ ลมแฮง ฟ้าผ่าฟ้าฮ้องครับ นี่ครับ ก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นจะบูรณะได้หรือเปล่านะครับนะ เปิ้นจะฟื้นหรือเปล่านะครับ มาดูอีกหนึ่งมุมนะครับ นี่เป็นส่วนปลายของต้นธงนะครับผม ที่ล้มลงมานะครับ ดูกิ่งก้านนะครับของท่าน ใหญ่ขนาดนะครับผม วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 13 เมษายนนะครับ เป็นวันสงกรานต์พอดีนะครับผม ครับ ยังไงก็ขอให้ทุกๆ ท่านนะครับ มีความสุขกับวันสงกรานต์นะครับเนาะ วันปีใหม่ไทย อยู่กับครอบครัวมีความสุขนะครับผม คลิปนี้ผมขอจากลากันไว้ก่อนนะครับ กับสภาพความเสียหายนะครับผม เจอกันครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ